ภาษาอีสานมื้อนี้เสนอคำว่าไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็มีหลายคนที่เป็นคู่รักกันมานานเนาะแต่บางทีบังเอิญสะดุดไปเจอคนใหม่ ที่รู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเขาดีกว่า ทำให้ใจมันไปหาคนใหม่ หรือว่าใจก็ โลเลนะคะไปรักคนใหม่มากกว่า แล้วก็บอกเลิกกับ คนเดิม อันนี้ก็จะคือบอกว่าไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ก็จะเป็นคำบ่นของคนที่อยู่ข้างหลังนะที่บอกว่ารักกันมานาน ดูแลกันมาตลอด แต่พอมาเจอคนใหม่ที่ดีกว่า หรือว่าเก่งกว่าสวยกว่า หรือว่าเขา เอาอกเอาใจมากกว่า กลายเป็นว่าแฟนไปมีคนอื่น ก็จะบ่นว่าไสว่าสิบ่ถิ่มกัน แปลว่าไหนว่าจะไม่ทิ้งกันค่ะ ค่ะ คนที่โดนทิ้งนี่รู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมคะ แต่การเจ็บปวด เราต้องเข้าใจว่า มันก็ดีแสดงว่าคนนั้นเขาไม่คู่ควรกับเรา เราจะมีคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เราต้องคิดแบบนี้ เราจะได้มีความสบายอกสบายใจ ไม่ต้องเสียอกเสียใจกับความรักเดิมๆที่เขาทิ้งเราไปแล้วเนาะ เราจะต้อง เปลี่ยนตัวเองและคิดใหม่ทำใหม่เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ต้องไปเศร้าเสียใจกับคนอื่นที่ เขาทิ้งเราไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ